ก็วันนี้มาล้างรถลาวครับ ล้างรถหลายวันแล้ว วันนี้ ลงมาล้างเนี่ยครับร้านอัดฉีด ไม่รู้ เดี๋ยว ถึงว่า วันนี้มาล้างรถลาวครับ FC ล้างรถเองวันนี้ครับ ล้างรถเอง ล้างแบบ ใช้ กดเหรียญนะครับ กดเหรียญเทปลุฟรี ครับเทปลุฟรีอ่ะ ปลุฟรีฮอบๆกันนะครับล้างเองไม่เคยล้าง ครับ แบงค์ร้อยมาแล้วก็ ถึงมาหยอดในนี้ได้เลยออกเหรียญออกมานะครับ แล้วก็มีครบเลยนะครับมี ที่ ขั้นตอนแรกเราก็เอาปืนฉีดน้ำก่อนนะครับ ปืนฉีดน้ำหยอดเหรียญจุดนี้ก่อนนะครับ หยอดเหรียญจุดนี้ปุ๊บแล้วก็เรากดที่ น้ำนะครับกดที่น้ำ นะครับแล้วก็เรามานะครับสรุปแล้วก็โฟมขั้นตอนที่2โฟมนะครับ ขั้นตอนที่3ก็ ปืนฉีดลมดูดฝุ่นนะครับ รวมทั้งหมดวันนี้นะครับ60 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ให้ดูรถที่ล้างนะครับเพิ่งล้างเสร็จนะครับ คอแห้งเลยแต่ว่าล้างเองครับนี่ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมัน นะครับดูดฝุ่นด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูดฝุ่นด้วยแต่ว่าเหงื่อจะออกหน่อยนะครับเพราะว่า ล้างเองนะครับล้างเอง นะครับเพิ่งล้างเสร็จนะครับ รวมไปเสร็จ60 บาทนะครับท่านผู้ชมนี่ ล้างเสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับน้ำโฟมเติมลมน้ำแห้ง มีพร้อมนะครับ นะครับล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเราปิดประตู ปึ๊บ ครับล้างแล้วนะครับแต่รถผมจะมันเป็นรอยหน่อยไหมมันจะเป็นรอยนะครับท่านผู้ชมคือ นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุป60 บาทนะครับท่านผู้ชมทั้งดูดฝุ่น นะครับ ทั้งดูดฝุ่นทั้ง ปืนฉีดน้ำฉีดลม แล้วก็มีน้ำยา อันนี้อ๋อที่ใส่ ดูดฝุ่นนะครับท่านผู้ชมก็ดูดฝุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมีน้ำยาด้วยนะครับมีน้ำยาด้วยโอ้โหเดี๋ยวเช็ดล้อด้วยนะครับเดี๋ยวเช็ดล้อด้วย นี่น้ำยาเดี๋ยวให้ นี่น้ำยาเช็ดล้อเรียบร้อยหมดเลย โอเคผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวเช็ดล้อ60 บาทเองนะครับท่านผู้ชม คุ้มเลยนะครับมาที่นี่ที่เดียว คุ้มเลยนะครับ มีที่เช็ดล้อพร้อมหมดเลย เดี๋ยวไปเช็ดล้อ คุ้มเลยนะครับ มาที่นี่ คุ้มเลยนะครับ ล้างอัดหยอดเหรียญนะครับ ตู้หยอดเหรียญครับท่านผู้ชม มีผ้าเช็ดมีพร้อมเลย มีครบหมดเลยครับ FC มาเบ็ดเสร็จเลยนะครับ มาที่นี่จบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ล้างครับ FC รอคนเดียวหอบ โอเคเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือจะเป็นรอยติ๊กเกอร์นะครับ รอยติ๊กเกอร์ โอเคเลยนะครับ โอ้ย คิดแต่ว่า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จะได้เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ทางไอ้นี่ที่ร้านนะครับ ร้านก็อยู่ที่ป้อม ติดป้อมพลุปีเลยนะครับ พลุปีนะครับ ที่ล้างรถหยอดเหรียญนี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค จะได้เดินทางกลับนะครับ เนี่ยครับ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงครับ คุ้มค่าเลยนะครับ สิ นี่ครับร้าน โอเค ปืนฉีดน้ำ ปืนโฟม หยอดเหรียญ แล้วก็ปืนลม โฟมผ้าเช็ดรถครับ มีน้ำยาทาดำฟรีนะครับ ฟรีเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวไปหน้ารถหน่อยแล้วกันนะครับ FC ไปหน้ารถหน่อย คุ้มเลยนะครับ มาที่นี่ทีเดียวจบเลยนะครับท่านผู้ชม จบเลย กัดแล้ววิ่งไปเลยนะครับท่านผู้ชม วิ่งไปเลย ได้เดินทางกลับนะครับ จากนี่ไปก็ จากบ้านไปก็ประมาณสัก10ประมาณไม่ถึงประมาณ10โล10กิโลนะครับท่านผู้ชม10กิโลนะครับ เดี๋ยวได้เดินทางกลับนะครับ โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะครับไป ครับอยู่ที่ถนนสายหลักเลยนะครับ สาย จากควนกุนไปกระบี่เลยนะครับนี่ครับ อยู่หน้าป้อมยาม หน้าป้อมตำรวจนะครับ หน้าป้อมตำรวจพลุพีนะครับ เมืองกระบี่นะครับ โอเค